ครับเราจะมาสาธิต แผลกระจกรูปครึ่งวงกลมนะครับ หลักสาธิตการซ่อม แผลแบบนี้มันก็ต้องเปิดแผลก่อนด้วยนะครับผม เปิดแผลให้ตัวนี้มันเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็เปิดเป็นวงกลม เหมือนแบบนี้ครับ แผลแบบนี้มันจะเป็น ลักษณะ เดี๋ยวผมจะ เขียนให้ดูนะครับต้องทำให้มีเส้นตัดแบบนี้ ก็เหมือนกับว่าทำให้มันเป็นวงกลมครับผม ตอนนี้มันเป็นเหมือนตัว U ครับตัว U เหมือนตัว U เอียง เราต้องทำเส้นมันตัดแบบนี้เส้นให้มันตัดมา ก็คล้ายๆว่าให้เป็นครึ่งวงกลม แบบนี้ครับ มันแล้วก็ตัดมาแบบนี้ก็เหมือนรอยยิ้มอะเนี่ยมันเหมือนตัว U นะแล้วก็ทำตัดมาแบบนี้ เขาเรียกว่าเปิดแผลนะครับผม โอเคครับมาดูกันเลย เราต้องใช้สว่านเจาะลงไปก่อนนะครับผม ใช้สว่านเจาะลงไปนิดนึงเนาะ พอสว่านเจาะได้ที่เรียบร้อย เราก็ต้องใช้เหล็กเคาะนะครับ เหล็กแหลมนะครับ เคาะลงไป เพื่อทำให้มันแตกเพิ่มหรือกลายเป็นวงกลมนะครับผม จะมาเคาะตรงนี้นะครับเหล็กแหลมจิ้มลงไป แล้วก็ใช้อะไรที่มาเคาะตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยป๊อกป๊อกป๊อกเพื่อให้มันเกิดรอยร้าวเพิ่ม เขาเรียกว่าเปิดแผล พอมัน เราจะเคาะ ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็บางทีก็ครั้งเดียวแล้วแต่ว่าใครน้ำหนักมือน้ำหนักอะไรได้ถ้าน้ำหนักมือได้ก็ครั้งเดียวก็พอครับ พอเปิดแผลมาแล้วลักษณะแผลก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ลักษณะแผลก็ตรงนี้จะมีเส้นตัดมา ก็คือการเปิดแผลเรียบร้อยแล้ว มีเส้นตัดมาแบบนี้ก็แสดงว่า เราสามารถที่จะอัดน้ำยาได้เลย มาดูวิธีการอัดน้ำยานะครับผม เตรียมเครื่องมือขึ้นมา เอาโอลิงใส่ตรงนี้ ต่อไปก็ นี่เลยครับ หยดน้ำยาลงไป ที่โอลิงที่ ตรงโอลิงที่ใส่โอลิงลงไปสัก 5-6 หยดนะครับผม แล้วก็ดูได้ว่า โอลิง น้ำยามันจะหมุนน้ำยาขึ้นมาชนโอลิง เพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศนะครับผม เพื่อไม่ให้น้ำยามันหก ลงไปด้านล่างเนาะ ต่อไปเราก็จะ ใช้ น้ำนะครับผม หยดที่ตัวดูดกระจกนะครับ แล้วก็ มือทานิดนึงเพื่อไม่ให้มัน หลุดให้มันทั่วๆนะอยู่กระจกแล้วเราจะให้วงกลมตัวนี้ ที่เราเจาะไว้อยู่ในโอริง เอาท่าเลยครับกดด้านมือซ้ายกดลงไปแล้วก็ใช้มือขวาหมุน ตัวลงไปแต่หมุนตัวนี้ก็คือหมุนตัวล่างนี่ครับหมุนตัวล่าง มันมีสองล็อกเนาะหมุนล็อกล่างลงไปล็อกบนอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ หมุนล็อกล่างลงไปก่อน หมุนให้มันตึงๆตึงๆมือ หมุนล็อกล่างแล้วเราค่อยเลื่อน มาทาบ ให้วงกลม อยู่ในโอริงนะครับ อยู่ในวงของโอริง ให้ครอบไปเลย ให้ครอบแผลไปเลย ที่วงกลมที่เราเจาะไว้ให้อยู่ในโอริง ต่อไปเราก็จะ ดึงข้างบนขึ้นมานะครับตัวล็อกข้างบนจับตัวล็อกข้างล่างไว้ ดึงขึ้นมาจนมันเห็นเกลียวนะครับผม นับไปเลย5วินะครับ 1 2 3 4 5โอเค พอนับ5แล้วก็หมุน ตัวข้างบนลงไปนะครับมันเหมือนการฉีดอัดน้ำยานะครับผมจับตัวข้างล่างไว้แล้วก็หมุนตัวข้างบนลงไป หมุนพอให้มันตึงๆมือนะครับผม หมุนตัวข้างบนลงไป เป็นการกดน้ำยาลงไป นับไว้อีก5นาทีครับ5วินะครับ พอ5วิแล้วก็หมุนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผม หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมาให้เห็นเกลียว โอเค ค้างไว้ สัก5วิก็ได้หรือ10วิก็ได้3 4 5โอเคแล้วก็หมุนน้ำยาลงไปอีกครับ พอหมุนน้ำยาลงไปหมุนตึงๆคราวนี้ค้างไว้เลยนะครับผม ค้างไว้เลย แล้วเราก็จะไปดูด้านในกัน ว่าน้ำยามันเข้าหรือเปล่านะครับผม มาส่องดูด้านในครับผม ด้านในรถ เราก็จะเห็นว่าน้ำยามันเข้าไปในแผลแล้วส่องดูตรงนี้นะครับ พอน้ำยาเข้าในแผลแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับผม ทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆเลย เห็นว่าน้ำยาเต็มแล้วเราก็ โอเค เราก็จะใช้ liner ตรงนี้นะครับ เพื่อไปปิดปากแผล ก่อนอื่นต้องเลื่อนตัวซ่อมกระจกออกไปก่อน เลื่อนครับมันมีน้ำยาอยู่ตรงนี้ก็คือเราลากน้ำยาตัวนี้มา ปิดลงไปที่ปากแผลเลย ปิดให้เต็มรูนะครับ ที่เราเจาะไว้มันจะมีรูนิดนึง ปิดให้เต็มรูแล้วก็ใช้ นี่เลย แบ็คไลท์อบ ครับ อบไว้ประมาณสัก5นาทีถึง10นาทีนะครับ อบไว้ประมาณนี้เพื่อให้น้ำยามันแข็งตัว โอเค พอน้ำยาแข็งตัวแล้ว เราก็จะลูบๆดูนะว่ามันลื่นออกหรือเปล่า จากนั้นเราก็จะใช้ใบมีดโกนนะครับ ตัด เราพอดึง liner ออกแล้วใช้มีดโกนตัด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  ถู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 เพื่อให้ส่วนเกินน้ำยามันหลุดออกนะครับ แต่น้ำยาข้างในมันก็แห้งเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะเป็นจุดจางๆอยู่นิดนึง สังเกตว่ารอยร้าวตรงนั้นหายไปแล้ว อาจจะเหลือจุดบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้ก็เป็นมาตรฐานของมันแล้วครับผม ครับผม เห็นประมาณนี้ครับ นี่ก็คือสาธิตการวิธีทำกระจกสลับแผลครึ่งวงกลมนะครับ โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม